ค่ะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวหมูจะมาอัปเดตนะคะเกี่ยวกับตารางของรอบบิลสำหรับการชำระ ด้วยระบบ SPaylater นะคะซึ่งคลิปก่อนหน้านี้นะคะหมูก็มีลงคลิปไว้แต่ว่าหมูลงคลิปตารางรอบบิลอยู่แค่2รอบบิลเท่านั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้เขามีถึง3รอบบิลเลยนะคะหมูก็มาอัปเดตให้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รอบบิลแรกกันก่อนเลยรอบบิลแรกนะคะ ให้เรามาดูตัวที่ช่องตัวอย่างเลยค่ะหากเรากดรับสินค้าวันที่1ถึง31มกราคมนะคะวันครบกำหนดชำระของเราก็คือวันที่10กุมภาพันธ์ค่ะ ซึ่งวันสรุปรอบบิลนะคะก็จะเป็นวันที่1ค่ะ วันครบกำหนดชำระนะคะก็จะเป็นวันที่10แล้วก็หากเราผิดนัดชำระเขาก็จะเริ่มคิดดอกเบี้ยเราในวันที่11หากเรายังไม่ชำระอีกนะคะเขาก็จะคิดค่าติดตามทวงหนี้ของเราในวันที่12ค่ะ ต่อมานะคะรอบบิลที่2กันบ้างนะคะ รอบบิลที่2เดี๋ยวนะขอดูหัวข้อนิดนึง <laughs> โอเครอบบิลที่2นะคะ รอบบิลที่2นะคะก็คือหากเรากดรับสินค้าในวันที่25มกราคมถึง24กุมภาพันธ์นะคะ รอบบิลของเรานะคะรอบชำระก็คือวันที่5มีนาคมค่ะซึ่งจะมี บิลเรียกเก็บนะคะวันที่25มกราค่ะส่วนวันครบชำระนะคะที่เราจะต้องจ่ายบิลก็คือวันที่5มีนาคมค่ะหากเรานะคะผิดนัดชำระ นะคะเขาก็จะคิดดอกเบี้ยเราในวันที่6หากเรายังไม่ชำระอีกนะคะเขาก็จะคิดค่าติดตามทวงหนี้เราในวันที่7ค่ะ ต่อมารอบบิลที่3นะคะ รอบบิลที่3นะคะก็หากเรากดรับสินค้านะคะในวันที่15มกราคมถึง14กุมภาพันธ์นะคะวันครบกำหนดชำระคือวันที่25กุมภาพันธ์ค่ะส่วนวันที่เขาเรียกเก็บรอบบิลของเรานะคะหรือว่าวันสรุปรอบบิลจะเป็นวันที่15มกราคมนะคะแล้วก็วันครบกำหนดชำระคือวันที่25กุมภาพันธ์หากเราผิดนัดชำระเขาก็จะเริ่มคิดดอกเบี้ยเราในวันที่26ค่ะหากเรายังไม่ชำระผิดนัดอีกนะคะเขาก็จะคิดค่าติดตามทวงหนี้เราในวันที่27ค่ะ อันนี้นะคะก็ เขาเรียกว่าจะเป็น รอบบิล3รอบบิลที่หมูจะมาอัปเดตให้จากคลิปที่แล้วนะคะ